สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Funova นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับรายการพี่น้องตีกัน
โอ๊ยไม่เคยทัน ไม่ไม่ทัน
ฮ่า รอบนี้นะครับ เปิดมาด้วยปู่นะครับ ตีทันพอดีนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ พี่ฟายอยู่ใน deck ของ
มุเก็นไดน่า
และของปู่อยู่ใน deck ของดิวรันดอนนะครับ มาวันนี้เราจะมาตีกันนะครับอ่ะเริ่มจากสิ่งที่ต้องทำทุกครั้งนะครับ นั่นก็คือการ
พายชัฟเฟิล
พาย shuffle นะครับ
เออ ไม่ได้จับ deck นี้มานานเลยแฮะ
ใช่ พี่ฟ้าก็ไม่ได้เล่นมุกเกนมานาน เอ๊ะ ตอนนั้นมึงก็เคยเป็นคนขับใช่ไหมมุกเกนอ่ะ
ใช่แต่ว่าเมื่อนานมาแล้ว
เออ ใช่ แล้วปู่ก็
แล้วก็มือค้าง
มือค้าง
ใช่ มุเกนมันชอบเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เออ อ่า แต่มุกเกนมันมีโอกาสมือค้างนะครับ ส่วน deck ปู่เนี่ยมีโอกาสบิกไปเลยนะครับสำหรับ <laughs> deck มันก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ meta จัดจัดตีกัน เอ๊ะ แต่มันก็เป็น meta เนาะ ตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวมุกเกนก็เป็น meta ตลอดนะ
ใช่ ก็ไม่เคยเห็นล้มสักเท่าไหร่
อาจจะมี เออใช่ อาจจะมีช่วงเวลาที่มุกเกนเนี่ยเป็น tier หนึ่งบ้าง tier ศูนย์บ้าง tier สองบ้าง
ใช่
แต่มุกเกนไม่เคยตกจาก meta ไปเลยนะ
อ่ะถูก
อืม พร้อมจะอยู่ใน meta ตลอดนะครับสำหรับมุกเกนไดนานะครับ
แล้วก็เป็นเมื่อก่อนเป็นการ์ดราคาแพง
ใช่ ตอนนี้ถือ
ไม่รู้จะแพง
ถือว่า deck ถูกมากเลยอ่ะ มองนั่งเคาะราคาออกมาที่สองพันเจ็ดโคตรดี
เนอะ
เออ ส่วนไอ deck ดิวรันดอนนี้มันก็ราคาประมาณนี้อยู่แล้วนะ เอ้ย แต่ก่อนมันก็แพงกว่านี้ เพราะว่าซาเชียมันแพงมากครับ
อ่ะ
ที่มันซาเชียมันถูกมาก เอาละ ทอย เอาอะไรคู่ขี้
คู่
คู่นะ อืม ได้ขี้พี่ฟูเริ่มก่อน
โอเค
อ่า
อืม
เฮ้ย มี ฉันมี มี ฉันมีเริ่มก่อน
ฉันก็มี
มีว่ะมี
อืม
มันก็หกไพ่นะครับ
ฉันต้องเอาใครลงวะเนี่ย ปวดกระหม่อมจริงๆเลย
แสดงว่าไม่มีมุกเกนนะครับ
ใช่ แต่ว่ามึงเป็นใครวะเนี่ย
มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร
โอ้ย ใครค่าหนีมันน้อยๆ เท่ากันเลยอีเหี้ย อ้อ
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นสองนะฟ้าเด็กนั้นน่ะ
อ่ะ เอาอีอีนี่ก็ได้กัน เหมือนกันเลยอ่ะ
แต่ว่าค่าหนีมันพอสมควรทั้งทุกตัวแหละเออ
อ่ะอ่ะ
มา
มา
เปิดแล้ว ดิวลันดอน โอเค ใช้นกไฟก็ดี อ่า พี่ฟูเริ่มจากติดจี้ก่อน
อืม
ติดจี้อโรล่านะครับ แล้วก็ทิ้งจี้เหล็กหนึ่งใบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นติดลูกโป่งนะครับ
อืม
แล้วก็ลงโคแบรตนะครับ
อืม
จากเขาเรียกอะไรนะ จากสามใบนะครับ เป็นจั่วเพิ่มสามใบ
ฉันจะชิดแกไปไหนวะเนี่ย
เออ ไม่เป็นไร มาฝั่งนี้หน่อยก็ได้ฟ้าเออ
อ่ะนี่ เราจะได้ดูไพ่ง่ายๆ
จั่วสามใบ
อ่ะ
จั่วประมาณนี้ แล้วก็ลง แล้วก็ผ่านเลย ทำได้แค่นี้
จั่ว นี่ไง ถอยง่ายๆ
โอ้ แค่ perfect hand
นี่ ควิกบอล
อ๋อ ทิ้งจี้มืดด้วย ก็จะเป็นการดูดจี้ได้ด้วยนะ
เอา
คู่หู
คู่หูดูโอกูมาเดี๋ยวนี้เลยโคเบตโต
มันคือโคโคเบโต
แต่อย่าพึ่ง
โอ้ยเหี้ยมีออนสแต็ก
เดี๋ยวก่อน
อืม
เงียบ อืม ลงหอคอย
ลงหอคอย
จะได้มือน้อยๆหน่อย
อ่า
อ่ะ โคเบต
จั่วสามใบนะครับ
หนึ่ง สอง สาม กูโกรธ <laughs> นี่
โอเค
อ่ะ นกชาร์จ
ชาร์จี้
มุกเกนติดจี้
มุกเกนติจี้
อืม แมรี่
อ้าวโห เซ็งเลย
ก็ต้องไปให้โสด
ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
จั่ว
สอง
สี่ใบ
สาม
เกินนะครับ
สี่ ห้า
หนักเลยมือเราเมื่อกี้มือเราดีอยู่นะ
ควิก ทิ้ง
ทิ้งแมรี่ไปนะครับ
ไปเลย
แบ็กกี้
ไม่เอาวะ
วางแบ็กกี้รอ
ใช่ เบกกี้
อืม เข้มเข้ม
อืม
อือหือ
ไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว ผ่าน
หนักมาก จั่วกัน โอ้ย ไปไงต่อเนี่ย อืม ลง หนักข้อมาก ที่เล็ก
ยับ
นะ แล้วก็ อ่า ลงดิวรันดอนอีกตัวหนึ่ง ผ่านเลย เฮียโดนแมรี่
จั่ว
เมื่อกี้มืออย่างสวยโดนแมรี่มา
อืม
ชีวิตบันเทิงเลยทีเดียว
ควิก
ทิ้งสับเปลี่ยน
อืม
เอาวะ ปวดเข้ม
ไหนว่าหมดยังอ่ะอยู่นี่
โอ้มันจะหมดได้ไงมันต้องมีแค่สี่ตัว
ใช่ไง
เล่นยาวๆเพลิน
แป๊บนึงนะ
ๆอืม
หาที่
หาที่ไป
อ่ะประมาณนี้
อืม
ลง
ไฟเยอร์อีกตัว
แล้วก็อันนี้หนึ่งสองสาม
สี่ ตัวสุดท้ายแล้ว
ใช่
ถ้าแปลงไม่ได้ก็จะที่เต็ม
หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก
หนักคอเครื่องหอมด้วยไปแล้วครับ
เครื่องหอม
เป็นมุเก็นไดนา วี แม็ก แล้วนะครับ
ใช่
เอาละชิบหายแล้ว เชื่อเอ้ยจะแพ้แบบ ไม่ได้โชว์ศักยภาพอะไรเลย
ลงปูป้ายตัวด้วยอะ
หูป้าด้วยครับ
แล้วก็สลับ พลังงาน
อืม
ไปกี้ที่
อ่าย้ายมาแล้วนะครับ
อ่ะถอย
เฮ้ยฉันยังไม่ตายใช่ปะวะ
อืม
ฉันยังไม่ตาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองร้อยสิบยังไม่ตาย
ใช่ ใช่ สองร้อยสิบขาดอยู่
แต่จริงๆในตีสุดหลอดก็ต้องตีสุดหลอดเลยฟ้า
อืม
เพราะว่าตัวที่แปดก็ได้สองร้อยสี่สิบตัวนี้มันจะมีกัน damage สามสิบฉันจะยังไม่ตาย
เดี๋ยวนะ อืม นี่ดีกว่า เอ อยากตีตัวข้างหน้ามากกว่าตัวอื่นเฉยๆเลย ไอ้นี่เลยนั่นศาสตราจารย์
อือ
ทิ้ง หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด
อืม
กี้ยังไม่ได้ติดจี้ เดี๋ยวนะ มุกเกน
อืม
ติดจี้
อ่าฮะ
อืม
โอ้ แปดแล้วเว้ย ขอตัวที่เก้า
เดี๋ยวนะมันวางได้
อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งนี้เนาะ
ใช่ต้องอีกตัวหนึ่งไม่งั้นฉันยังไม่ตาย
ลงไปเลย
เชี้ยวางฟรี
หนึ่งสองสามสี่ อืมใช่ใช่ใช่ไม่ได้จั่วเพราะว่าลงไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้จัว ถูก
ลงตัวแรกไปแล้ว
ใช่
เอาตี
ตาย
ตัวแตกไปซะ
เก้าสามอืมเก้าสามยี่สิบเจ็ดนะครับน้องๆเมื่อกี้พี่ฟาตีทั้งหมดเก้าตัว
สองครั้ง
ก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบไอ้นี่มีการ damage สามสิบมันจะเหลือสองร้อยสี่สิบก็ตายอยู่ดีนะครับ
ตัวแตกไปซะ
ถ้าทางจะยากแล้วตอนนี้นะครับ เอาวางก่อนถ้ำคิตตัน
อ๋อวางทับวางทับ
อืมลงซามาเซนต้านะครับติดจี้นะครับทิ้งนะครับ ผ่านเลย
อุ้ยของแสลงว่ะ
หมดมือแล้วอะ
เปล่าหมายถึงไอ้นู่นนะแสลงจัง
ใช่ต้องวางของแสลงก่อน เชี่ยมืออย่างป๊อกเฮียเอ้ย
อืม
เฮียพังอีก
โต
อืมโหโตสองตัว เข้มเข้ม
เป็กกี้
แบ็กกี้
ดึง
ดึงดิวลันดอนนะครับ ตายอยู่ดี
ติด capture
โอ้โห ติด capture ซึ่ง อ่ะ ไม่มีอะไร เพราะว่าเบนเต็มนะครับ
ใช่ ไม่มีอะไร
ลากไม่ได้แล้ว ต
ตี
ี
ตัวแตกไปซะ
เชื่อถ้าใบนี้ไม่ได้อะไรนี่คือแพ้แล้วเนี่ย เชี่ย จั่วได้ใบนี้ ผ่าน เข้มเข้มบอกเลย ติดจี้
บอส
โอ้โห
ออกขนาดนี้
ไม่ต้องทำอะไรเลยว่ะ
ตี
เรียบร้อยว่ะ นี่คือพลังอำนาจของมุเกนอย่างแท้ทรู
ใช่ ถ้าน้องป๊อกมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละ
เชี่ย เข้มเข้มจั่วได้เชือกหลบหนี ยังไม่รู้เลยเรามาทำอะไร
เอามากูก็
<laughs>
มีวิธีทาง
แม่งเอ้ย คือมือฉันดีมากเลยนะ
อืม
คือมือแรกอะที่โดนลงไปอะคือ
เมลี่อ่ะ
คือแมรี่โป้งปุ๊บแล้วแพ้เลยเนี่ย คือมือถืออย่างนี้เลย
อืมถึง
กะว่าไอ้นี่ได้เลยอะกะว่า
ศาสตราจารย์
กะว่าศาสตราจารย์ทีเดียวแล้วก็รู้เรื่องแล้วเพราะว่า
โอ้คลิปจบไวมาก
เออ คือโอ้โห เก่งจัดๆเลยอะ เออ ด้วยความที่มันเป็น meta แบบ meta จ๋าๆเลยนะ
ใช่
คือ deck deck มุเกนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยที่มันแพ้เนี่ยมันแพ้คูวากานอนอย่างเดียว แต่เดี๋ยวพอมันเปลี่ยน type แล้วเรียบร้อยแล้วน้องๆคูวากานอนไม่อยู่เนี่ย เรียกว่ามุเกนก็ถือว่ายังเก่งมากอยู่ดีนะครับ โอเค
ใช่
ก็ผ่านไปด้วยการโดนยำอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
รอบนี้
ของดิวลันดอนนะครับไว
รอบนี้ยำแบบชนิดเรียกว่า
โอ้โหยำยำหนักมากคือ
ขนาดขนาดนี้คือใช้โคแบทไม่คุ้มตัวหนึ่งด้วยนะ
เออ นี่คือยอมลงฟรีเลยนะ แต่ว่ามันโอเค บางจังหวะมันยอมลงฟรีได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันต้องการ damage จริงๆอ่ะ ลงลงไปเลยก็ได้ แต่จริงๆแล้วถ้าจะให้ลงคุ้มที่สุดเมื่อกี้ต้องวางแบ็กกี้อีกตัวหนึ่ง
อืม อ๋อแต่ไม่มีไงบนมือ
เออ ใช่ แต่ว่านั่นคือยอมตัดใจไง ก็ลองวัดดู
ใช่ก็คิดคิดว่าตัดใจแล้วอะว่าเออควรจะยอม
เออประมาณนั้นนะครับโอ้
แล้วใครให้มึงมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
แบ็กกี้นี่มันคือตัวที่แบบเอามาเพื่อไอ้นี่อย่างเดียวเลยนะ
ลากจริง
เออ เอามาเพื่อลากอย่างเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็
ๆใครให้มึงมาอยู่
ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้โชว์อะไรเลย
ใช่ยังไม่ได้โชว์อาร์ตเลยอะ
เออ ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยอ่ะ คือเมื่อกี้ถ้าได้อีกสัก turn หนึ่งนะ ได้เล่นสัก turn หนึ่ง หรือว่าได้ลงซาเชียนสักนิดสักหน่อยเนี่ย
อืม
ก็อาจจะได้พอจะลุ้นได้นะครับ แต่มือแรกมันมาไม่มา
แต่เป็น
มันไม่มาเลยนะครับ
เปล่าดันเป็นซามาเซนต้าด้วย
เออ ดันเป็นซามาเซนต้าด้วย แล้วแม่งยังเป็นไอ้นี่อีก
อ่ะ
เฮ้อ แพ้แล้วนะ
แพ้ซะ
โอเค ใครที่ชอบคลิปในวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ปู่ก็ลากันตรงนี้เลย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ
ที่เข้ามารับชมนะครับ